เรื่องของวิตามินดีอ่าวิตามินดีใน paper นี้ครับในวารสาร Nutrients ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาก็รีวิวว่า เราเจอเรื่องของการขาดวิตามินดีกับภาวะดื้อต่ออินซูลินที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งในความเห็นของหมอนะหมอคิดว่า เวลาที่เรา มี insulin resistance นะครับเราก็จะ gain fat มากขึ้นนะวิตามินดีเขาเป็น fat soluble vitamin ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางส่วนเขาก็จะถูก trapping เก็บไว้ในเซลล์ไขมัน การที่เราตรวจระดับวิตามินดีต่ำเนี่ยมันถึงเป็นจึงเป็นสิ่งที่เราพบได้ค่อนข้างที่จะ common ครับในคนที่มีเรื่องของ ภาวะโรคอ้วนเนาะเรื่องของเบาหวานหรือแม้กระทั่งเรื่องของกลุ่มอาการ พี ซี โอ เอส นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่เราให้เราทำให้เราเห็นว่า กลุ่ม กลุ่มอาการ พี ซี โอ นะครับ พี ซี โอ เอส แล้วก็ดื้ออินซูลินเบาหวานโรคอ้วนก็จะเจอได้บ่อยนะครับ รูปนี้ก็เป็นที่มาของเอ่อที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ครับว่า ในข้อมูลเขาสำรวจนะครับใน paper ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเขาบอกว่าในคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนะอย่างเช่นหนึ่งในคนคนหนึ่งที่มีน้ำหนัก ตัวประมาณหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยร่างกายจะเก็บวิตามินดีในเซลล์ไขมันนะครับตั้งแต่ ขนาดประมาณหนึ่งร้อยหกสิบไมโครกรัมได้จนกระทั่งถึง สองหมื่น นะครับไมโครกรัมอยู่ที่เราเก็บวิตามินดีเนี่ยตั้งแต่วัน สิบหก ถึงประมาณ สองพัน วัน พูดง่ายว่าคนที่มีน้ำหนักตัวที่มากขึ้น fat gain มากขึ้นเนี่ยวิตามินดีบางส่วนเขาไม่ออกมาทำงานนะครับเพราะว่าเขายังอยู่ในตัว fat cell อยู่เนาะโอเคเพราะเพราะฉะนั้นการที่เราลดน้ำหนักได้การที่เรามีเรื่องของ fat burn ออกกำลังกาย weight เอ่อ weight loss นะครับ fat loss ได้เนี่ยวิตามินดีเขาก็จะ release ออกมาได้เองนะครับ วิตามินดีระดับในตรวจในเลือดปัจจุบันนะครับก็มีข้อมูลว่าเราควรจะ keep อยู่ที่ระดับประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ เนาะในหน่วยที่เป็นนาโนกรัม per มิลลิลิตรหรือว่าเราอาจจะตรวจในหน่วยนาโนโมล per ลิตรก็ได้นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะ วิตามินดีมาจากอาหารนะครับอาหารก็มาจากหลักๆก็มาจาก ยู วี บี นะที่ ผิวหนังของเรานะครับเขาสังเคราะห์เนาะขึ้นมาแล้วก็จะเห็นว่า ยู วี บี ตกกระทบนะครับ เซเว่น dehydrocholesterol เห็นไหมที่ผิวหนังก็จะสร้างพรีวิตามิน ดี สาม นะครับการที่กินจากอาหารไม่ว่าจะเป็นปลาที่มีไขมันจากนมจากโยเกิร์ตนะฮะเราก็จะได้วิตามินดีเข้ามาหรือกินจาก supplement เนาะปัจจุบันนี้ก็จะมีวิตามิน ดี สาม วิตามิน ดี สอง ในรูปแบบของ supplement ให้เราได้ทานกันมากขึ้นนะครับแต่ว่า anyway เนาะทุกคนก็ถ้ามีโอกาสตรวจระดับในเลือดก่อนนะครับเราถึงจะรู้ว่าเอ้ยเราควรจะทานหรือไม่นะครับเวลาที่เราได้วิตามินดีมาทั้งหมดนี้เขาจะยังไม่ออกฤทธิ์ทันทีนะครับเขาจะผ่านตับก่อนนะให้อยู่ในรูป ยี่สิบห้า โอ เอช ดี สาม นะครับแล้วก็จะไปผ่านไตอีกทีนึงไตก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นตัวที่ออกฤทธิ์นะครับ ก็คือเจ้า metabolite ที่ชื่อ หนึ่งยี่สิบห้า นะ dihydroxy ดี สาม ตัวนี้นะครับ ให้ออกฤทธิ์มากขึ้น เอาล่ะ